ออกแล้ว อีหยังก็ซื้อเพิ่นแม่เพิ่น อีหยัก โอ้ยตั้งซื้องัว งัวพันธุ์ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยตั้งว่าอีหยัก ใหญ่คักเบิ่งลูกด้วยนี่ ลูกหัวตะได้จักมือ สามมือที่สามบ่นี่ โอ้ยได้บ่ได้เพศผู้เนาะบักละซี่ไหวบ่
อันก็มีนะแม่
ผมกู บักโบ้ทีวี
โอ้ พอมันข้อไล่บ่
ได้อันเดียวกัน
ไล่
แสดงว่าเป็นลูกซี่ไหว
นั่นก็บีบบ่ได้
งัวสามมือ อ๋อมาเบิ่งนมงัวบาดนี้พี่น้องเอ้ยมากระดอกกระเดี่ยแท้ หายบ่นี่
โอ้ยกะเที่ยวย่างเขาย่างออก
ฮะ มันหายบ่แม่มัน
มันก็อยากอันนั้น
อีหล่าปาดอีหล่านม ปาดเบิ่งในกล่องยังบ่ใหญ่เท่าตัวจริงเด้อพี่น้องเอ้ย
หมอฉีดอัน
ตัวจริงนะบักใหญ่นมในกล่องยังบ่ใหญ่เท่าตัวจริงเด้อ
หมอฉีดอันละลายน้ำละลายนมให้
โอ้ละลายนมต้มน้ำร้อนบ่นะ
เออน้ำอุ่นเช็ดให้มันตัว
โอ้มันเป็นตะเจ็บตะปวดเลยฮะ
กินบ่ได้เนาะเย็นให้ลูกกินนี่แต่ว่ามันกินบ่ได้มันแข็ง
อัน เฮ้ยแข็งคือดืออยู่บ้านนม
ลูกมันบ่
ผู้ละน้ำนมก็อันหยดติ้งติงอยู่อัน เอาคือบ่บีบออกให้มันแน่
มันบีบบ่ได้แหม
อ้าน้ำนมฉีดออกมาเลยแม่นม
มันแกนถ้าบีบมันก็บ่ออก
อ้าอีหลีนี่
หมอบ่ให้บีบเพราะมันสิอักเสบ
เอา
เขาฉีดยาอันนี้เด้ฉีดยาอันให้น้ำนมมันอันนี้ ให้มันเปิดให้มันไหลออกให้มันเบิดแต่
โอ้ที่อันที่น้ำนมจนนี่ย้อนเขาฉีดยาบ่นี่
ก็เห็นว่าอันอยู่ท้องมัน
อีหยังหั่น
นมมันไหลลงอะนะแต่ว่ามัน
ไหล ไหลล่องอันตั้งท้องอะนะ
ไปดูเออ
ได้ดื้อนะ
เออ
โอ้ยจะเป็นมีหลายรูปแบบเนาะ นมมาเป็นแต่เจ็บปวดเลย
นมมันแตกมันแกมัน
โอ้ สร้างว่า
มือหัวนมมันเนี่ย
หมอน่ะตีว่าบ่ให้บีบบ่อยากมันอักเสบ
เออเพราะว่าอันให้มันบกจักหน่อยจังนั้น
เอา
ว่ามื้ออื่นจังสิมันรีบมาอันนี้เบิ่งเฮ็ดมาเบิ่ง เขาก็เที่ยวมาซุมื้อ
เอา
3 มื้อ
เออแนวตัวบัดเข้าใจคนละอย่างกับหมอ ตัวบัดว่าต้องบีบออกได้แม่มันจังนมมันจังสิ
มันบีบบ่ได้มันแข็ง
บ่เจ็บปวดหึ
บีบแล้วน้ำมันบ่ออกมันแข็ง มันสิออกนะมันสิไหลออกเอง
โอ
ถ้าบีบแล้วทุกข่อยว่าสิบีบให้ลูกมันกินล่ะบ่ได้บีบตรงเอาเลยมันออกเองเมื่อที่แรกน่ะมันไหลออกทั้งสี่อันเลยบ่ทันได้ฉีดยา
้ โอ
นม้เหลืองมันนั่นไหลเอาหมอตรงเอาเลย
ต้องให้ลูกมันกิน
เออบ่ได้บีบ ถ้าบีบเนี่ยมันบ่ออกมันห่าวคือมันห่าวมากสิตรงเอาเลย
ด
มันบีบบ่ได้มัน
ใครอยู่มันบ่หายเนาะมันให้เจ้าของเฮ็ดเนาะ
แกนมันอันนี้
ระวังหน่อย
ระวังแล้วมันก็หายคือกันมันคงเลย
ถ้ามันหันหน้ามาเฮาก็
ป๊า ดมันเป็นตาเจ็บตาปวดแต่อีหลาก
เศร้า มันเจ็บแต่ว่า
เก่งอิงติ่ง
หันใจแห้ง น้องก็บ่ออก
อันน้องบ่ออกเด้หมอฉีดยาละลายแล้วบ่
อืม ดีแล้วมันฉีดซุมื้อ
ใครอยู่ดอกให้มันละลายออกมานำ
มาซุมื้อ
มันเน่า
ให้มันเน่าออกมา
ฉีดยามื้อละ3เข็ม4เข็ม
สูบบ่ได้เด้
เอ๊ะน้องบ่ออกนี่ก็เคยเห็นอยู่
ของยาย
บ่ออกมันเป็นหยังจั่งบ่ออกเนาะ
มันงัวสาวมันงัวสาว
น้องนี่
งัวใหญ่
ไอ้
แล้วก็บ่ค่อยกินน้ำเกลือบ่พอ
น้อง
มันบ่กินน้ำเกลือ
อืม
อันกูโตมันกินเบิดเที่ยละ3-4คู่พุ่น
อืม
เฮาใส่ตัวนี้บ่พอเครื่องคู่มันดมดม
หมูหมู เอานั่นห่อลง
ไอ้บ่ได้ซื้ออันนั้นมาแขวนไว้มันกินแต่มันท้องเนาะ
แขนข่อยปลดออก
เจียแล่นบ่
เออ
อืม
มันเลียดีมันกินน้ำดีข่อยปลดออกอันนี้มันบวมคักหั้นนะ
ป๊าดเบิ่งน้ำนมไหล น้ำนมไหลจนๆอยู่พู้น
ข่อยเลยปลดออก
โอ้นมดีๆนี่แหละติ
อือ
ป๊าดว่าบีบบ่ออกแต่ว่ามันไหลออกอยู่
เวลาเราไปจับอะเข้าอยู่เข้าไหล
โอ้งัวนี่ก็มันแต่มันมีหลายรูปหลายแบบเนาะโอ้บ่เคยเห็นแกได้เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำนม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวได้กินอยู่
หมอมา 10 ตัวมีตัวหนึ่ง
แบบนี้ติ
เนี่ย
ร้อยตัว้
โอ ลอยตัวที่มีตัวหนึ่ง
มีตัว อันนี้
เขามีแต่อึดน้ำนมเพิ่นนี่น้ำนมหลาย
อืม เออ น้ำนมไหลเองแต่ว่าเวลาบีบผัดบ่ออก
ข้อยเห็นมันมีอยู่ใน
ป๊า
YouTube อันมันนมมันบวมมันลงที่ใจบือจังซี่ล่ะ
ด เออ โอนต้นอยู่สายเบื่อหั่นตะกี้บ่ทันได้โอนต้นบ่
เออเขาปลด เขาปลดเกียร์แร่ออกอดส่วนก่อนมันสิออก
ยังไงพุ่น
บ่
ไงอันนี้มันฉีดยาแล้วว่ามัน
บก
บกแน่ตอน
โอ้ยโอ้
<laughs> เอาเรียกคนละบัดนี้
หิว หิวแล้วล่ะ
<laughs> หิวนี่หั่น
หิว
อัน
ซื้อนมมาแดก
แต่ว่ามันกินคาบละ
มีขวดนม
12กล่องพุ่นน่ะยังบ่อิ่ม
บ่อันมีขวดนมบ่นี่
นี่หมอเอามาให้
เออใครอยู่ดอกซั่นเอาให้มันดูด น่ะมันหิวแห้งแล้วหั่น
แต่ว่ามันถ่ากินนมแล้วเนี่ย
เออมันหิวแห้งแล้วนะนี่
เออมันหิว
เร็ว
ป๊าดลูกซีไว้บักละ ได้สามมื้อผู้ใดบ่นับขาย่างจักจะจักจะ
เอาออกมาที่แรกก็ว่าเอาขามันโป่งบ่บ่ขามันใหญ่ว่าซั่นนี่หมอว่าขามัน
<laughs> ขามันใหญ่แล้วกล้าม
งัวมันใหญ่มันแบบคือขา
โอ้ยแฮงเป็นตัวเถิกนี่แฮงใหญ่เด้อ แฮงใหญ่
แม่ว่าถ้ามันกินนมแมวมันได้แค่สิขาด
แม่นมันกินนมหลายคือหยัง
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็กินได้ดอกต
แต่ว่าเขาว่ามันกินได้อยู่แต่ว่าโตนี่แล้วย้านน้ำนมแม่มันหนีมันสามมื้อแล้วเนาะ
ิ อืม
หวนอยู่คืออีหยังนี่ย้านไปหาเงินซื้อนมมันเปลือง เขาไปซื้อนมผงแต่ว่านี่
อัน
ตลาด
ที่หมอมาเฮ็ดหมอเฮ็ดอีหยังแหน่นี่หมอเอาเท่าใดล่ะ
อัน
ฉีดยานม
สอง
1,200
มาฉีดยาสามมื้อมื้อละสี่เข็ม
ไอ้ฉีดยา4 เข็มนี่ว่า1,200อืม อืม อืม นมงัวสาวงัวลูกแรก ออกมาก็เป็นงัวนมใหญ่สิโอ้ยนมมาเป็นตาย้านแต่อีหลาเอ้ย เป็นตาย้านแบบเป็นตาเจ็บตาปวดนะก็สิว่านี่ อันที่เหลืองๆน่ะมันแตกบ่นะ
แตก
ป๊าดพี่น้องเอ้ยอันเหลืองๆนั่นอันเนื้อหยะ โอ้เนื้อมันตีมันหยะออก ป๊าดมา
มันให้ลูกมันอยู่ที่ ลูกมันก็ไปเหลือไปอย่างเงี้ย
โอ้ยล่ะเอ้ย นมสาวก็ได้มาแตกมันหยะ น้องก็บ่ยอมออก3 มื้อแล้วบ่ออก น้องนี่มันบ่ออกเลยมันน้องนี่มันไปเกี่ยวอยู่กับมดลูกเลย ไอ
มันดึงยามบ่ออก
เออมันบ่ออกมันเกี่ยวแน่นเลย
เพราะว่ามันลูก
มันเกี่ยวแน่นมันเกี่ยวกับมดลูกบัดนี้อันมักกะสามันน่ะนะ
เขาบ่ให้ดึงเด้
มักกะสาน่ะมัน ก่อกันกับมดลูกเป็นกระดุมกระดุมอยู่ เคยเห็นหมออั่นเขาเจ้าวิจัยจกออกมา
มัน มันหลายมันลูกอักเสบ
เออ
หลายอย่าง
ดึงบ่ได้ คันว่าน้องบ่ออกบ่คืออันตัวงัวดิ
อันนี้มันออกใหม่ๆสิมันจกได้อยู่มันลูกมันบ่ทันได้เข้า
อีตนสาดมาอีหล่ะเอ้ย บ่แม่นมีแม่เป็นงัวเด้อบาดมีแม่เป็นคนแล้วบาดเอ้าเพิ่นกินนมบ่อิ่ม วนเกี่ยวเจ้าของอยู่หั่นแหล้ว
เห็นบ่แล้วที่
โอ้ยนี่ล่ะเนาะเขาเจ้าอันเลี้ยงงัวเป็นลูกเป็นหยังเลี้ยงเฮ็ดนำมันก็ติดคือคนนี่ เพิ่นน่ะโอ้ยอยาก
เอ้า ยาแล้ว
โอ้ยได้ไปโพดตัวใหญ่ บ่อิ่มนมบ่อิ่มบ่หนีจากคนถ้าคนบ่หนีจากก็บ่หนี
บ่หนีถ้าคนหนีมันก็ยังบืนสิออกไปนำ
วนอยู่นี่แหล้วติ
ถ้าย่างหนีมันมันก็สินี่
โอ้ไอ้รูปหล่อตัวนี้ไอ้รูปหล่อ รูปหล่อเด้อบักหลาเด้อพุ่นน่ะขามัน
ก็ฮ้องเบ้เบ้นำก้นคือเก่า
กินมื้อละจักเที่ย
โอ้ยสิกินตลอด
กินตลอดติ
ว่าแต่มันอันนี้ ว่ามันกินส่ำนี้ที่ซั่วสิค่ำ กลางคืนก็ลุกให้กิน
ป๊าดสิบ่เบิดมื้อละ30กล่องพุ่นบ่นี่
ที่แรกมันกินยังบ่เป็นดูเบิดหลายแล้วมันเขามาฉีดยาเสริมธาตุเหล็กให้มัน ใส่เอาเลยทั้งมันมีขวดนมพร้อม ที่แรกเอาซิลิงกรอกเอา ซื้อหัวนมซื้อขวดนมน้อยมามันก็กินบ่เป็น
ไอ้ซ่าของโตนี่อีดำน่ะนมบักใหญ่นั่น
บักใหญ่มันอ่อนมันไข่อยู่ดิ
รีด
อันนี้มันจับบ่ได้เลยแหม มันแข็งไปเบิดเป็นด่านเลยแหม
บีบรีดให้มันออก พอมันออกแล้วมันก็อ่อนดอกหัวนม ช่วงนี้มันแข็งแล้ว นมตึงอยู่หั่น
คือสิไปจับไปกำหม่องใดมันเบิ่งเด้อ
กำแต่เหง้ามันพุ้นแหล้ว
มันกำบ่ได้ มันแข็ง มื้อเช้านี่ว่าสิมาคุมบ่ให้มันกินนั่นแหละ หมอเลยว่าอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว นมมันสิอักเสบ มันต้องบีบดิ ถ้าบ่บีบมันกินบ่ได้ดิ มันแข็งว่าซั่นเด้ บัดมัน
ก็สะออนลูกมันเนาะ
มันบีบบ่ได้
สะออนลูกชาย ตายังเหลินๆ อยู่
ตามัน
ตายัง ตายังเหลินอยู่
ใช่อยู่ มื้อนั้นมัน
อุ้ย สะออนเนี่ย
ย้านตกตา
ละ บ่อิ่มติ อียักษ์
เดี๋ยวไปซื้ออยู่มา
ไปซื้อนมอีกบ่
เออ เข้าไปซื้อนม
แม่มาส้มซื่อๆ ดอกอีหล่า มาส้มซื่อดอก มาก็ซอยหยังบ่ได้ดอกอีหล่าเอ้ย อยู่นำหมอแล้วล่ะ ปลอดภัยแล้วอีหล่าเอ้ย เดี๋ยวก็เข้าสู่ปกติดอก
ได้กินฮอดอาหารเสริม
<laughs> อยู่ในคอกติ แฮงบำรุงดี
ทั้งอาหาร
เรื่องอาหาร เรื่องอาหารเสริมทั้งหญ้า นมนะ ฟัง ไหนน้ำนม บีบบ่ได้เลยติ
บ่ บีบบ่ได้เลย
โอ้ ป๊าด เป็นด่านเลย แข็งคือดื้อปานไม้เลย ป๊าด มีแต่น้ำนมนี่หั่นในหั่นเนาะ
น้ำนมล่ะมันไหลมา แต่ว่าถ้ามันออกไหลออกไปมันก็สิยุบเอง หมอว่า
โอ้ ใช้เวลา เบิดวาระหมอแล้วบ่ หรือสิมาอีกอยู่
ยัง เพิ่นก็เที่ยวมาซุมื้อ
มาเบิ่งอาการ
เพิ่นมาตรวจมาเบิ่งซุมื้อ มาจนมันอันนี้
โอ้ย บ่น่าเลยเนาะ มึงได้ลูกแรกก็บ่น่าเป็นออกมาลักษณะนมแตก นมไข่ พุ้นน่ะ น้ำนม น้ำนมนั่นย่อยโยดโยดอยู่
สิขันคอตัวอื่นให้มันกินอยู่
<laughs> เสียดายน้ำนมติ
บ่ อันเว้าถึงว่าขันคอให้มันกิน